ค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเหตุให้เกิดความวิตกกังวลกับประชาชนชาวไทยในการเดินทางสัญจรโดยรถไฟ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือเรื่องของการเครนถล่ม
อืม ครับ
ทับรถไฟที่เกิดขึ้นที่สีคิ้วนครราชสีมาค่ะโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้มีการลงพื้นที่นะคะไปให้กำลังใจกับครอบครัวผู้ที่ประสบเหตุเครนถล่มทับรถไฟในช่วงของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาพร้อมกับการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลสิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ที่บ้านเลขที่เก้าหมู่สิบสองบ้านตาดวงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับนางโสภาธรรมประจำจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้มีการลงพื้นที่ค่ะไปเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวผู้สูญเสียพร้อมกับการมอบเงินซอยเหลือเยียวยาเบื้องต้นให้กับครอบครัวของนางสำนิดพรหมศักดิ์ซึ่งเสียชีวิตนะคะจากอวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นก็คือเครนถล่มทับรถไฟค่ะ
ด้านนายพนมศักดิ์พรหมศักดิ์ครับลูกชายผู้เสียชีวิตเพิ่นได้เปิดเผยว่าคุณแม่ครับได้เดินทางเข้าไปในกรุงเทพเพื่อส่งหลานสาวขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับไปที่ประเทศอังกฤษก่อนโดยสารรถไฟขบวนดังกล่าวเพื่อกลับบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ต้องมาประสบเหตุสลดจนเสียชีวิตไปซึ่งพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบเจ็ดจนฮอดยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าและสิมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าณวัดโนนหงสัง ขออภัยครับณวัดโนนหนองสังอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งพร้อมยืนยันว่าทางจังหวัดและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิมีการเร่งประสานการซอยเหลือเยียวยาและการดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆของครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับ
จากนั้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะค่ะได้เดินทางไปต่อที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าบ้านหนองไผ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีผู้เสียชีวิตอีกสองรายค่ะคือนางสาวสุรัตยากรกัญญานะคะซึ่งเสียชีวิตจากการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณทรวงอกและขั้วหัวใจฉีกขาดและสามีชาวเกาหลีใต้ก็คือนายคิมยองโฮนะคะก็เสียชีวิตจากกะโหลกศีรษะแตกและซี่โครงหักโดยพิธีสวดอภิธรรมศพของทั้งสองค่ะจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคมและจะมีการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมซึ่งสถานที่นะคะก็คือที่ฌาปนกิจสถานชั่วคราวนะคะที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ